มื้อนี้พามาตะลุยกินที่ญี่ปุ่นเลยค่ะครัวหนูนาพาเปลี่ยนบรรยากาศมาญี่ปุ่นสำคัญที่ต้องเอามานำก็คือน้ำจิ้มค่ะพริกป่นแล้วก็ซีฟู้ดมาบ่น้ำจิ้มติดมือมานี่ถือว่าพลาดเลยค่ะนี่ถ้าถามหาของแซ่บนี่บอกเลยค่ะว่าบ่มีมื้อแรกหนูนัดกินชาบูปูค่ะลองสั่งเพราะว่าหม้อตาฮักดีค่ะส่วนรสชาติปูนี่บ่ต้องพูดถึงเลยค่ะมีความหวานแล้วก็หอมปูทริปนี้หนูนัดเอาซอสพริกมังกรไฟมาค่ะ
ค่ะ ของ ถ้าผู้ใด ค่ะ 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 ค่ะ
มาต่อกันที่ร้านที่สองค่ะ มาญี่ปุ่นทั้งทีก็ต้องมีซูชิค่ะตัดด้วยซอสพริกแล้วก็จิ้มด้วยโชยุอีกทีนึงตัดเลี่ยนค่ะหนูนัดมาทริปนี้ประมาณเจ็ดแปดมื้อค่ะฝนตกไปแล้วสามมื้อค่ะทุกคนหนาวก็หนาวฝนก็ตกค่ะเพราะว่ามาทุกเทื่อพลาดบ่ได้ก็คือตลาดปลาค่ะเคล็ดลับการเลือกร้านหนูนาสิเลือกคนต่อหลายๆค่ะหนูนาทาไปประมาณชั่วโมงนึงค่ะคือเก่าค่ะหนูนากินกับซอสพริกมังกรไฟหนูนามักเพราะว่ารสชาติบ่คือไผมีความกลมกล่อมแล้วก็มีความแซ่บเผ็ดถึงใจเลยค่ะปิดท้ายกันด้วยราเมงค่ะหนูนากินร้านใดก็เค็มร้านนั่นค่ะใส่ซอสพริกลงไปรสชาติดีขึ้นค่ะซอสพริกรสชาติกลมกล่อมบ่คือไผไปลองซิมกันเบิ่งค่ะ
ค่ะ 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 นะ ค่ะ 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 ไอ ค่ะ ค่ะ